ค่ะ
วันนี้กลุ่มของพวกเราจะมาทำซุกี้ค่ะ สมาชิกในกลุ่มมีดังนี้ค่ะ
สวัสดีครับผมชื่อนายกันตพงษ์ยันโยธาอยู่ชั้นม สามทับเก้าเลขที่สองครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาวธวรรณภัยบุญรอด อยู่ชั้นม สามทับเก้าเลขที่ สามสิบ ค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงปัญญาพรบัวเพียรเลขที่ สามสิบเจ็ดม สามทับเก้าค่ะ สวัสดี สวัสดีค่ะ หนูเด็กหญิงประภาเงินยี่จีนม สามทับเก้าเลขที่สามสิบหก
สวัสดีค่ะ หนูเด็กหญิงชนกนันท์ พงษ์เสนา อยู่ชั้นม สามทับเก้าเลขที่ สี่สิบสาม ค่ะ สำหรับวัตถุดิบในการทำซุกี้นะคะ ก็จะมีเห็ดเข็มทอง ไข่ เต้าหู้ไข่ แล้วก็ลูกชิ้น ปลาค่ะ
แล้วก็จะมีน้ำจิ้มนะคะ แล้วก็เส้นหมี่หยกค่ะ แล้วส่วนตรงนี้ก็จะเป็นผักค่ะ แล้วก็ต่อไปนะคะจะเป็นลูกชิ้นปลา ลูกชิ้นหมู แล้วก็หมูสไลด์ แล้วก็วุ้นเส้นนะคะ แล้วก็สุดท้ายก็กระเทียมสับค่ะ
ต่อไปนะคะก็จะเป็นวิธีการทำค่ะ ก็คือขั้นตอนแรกนะคะเราก็จะใส่เนื้อสัตว์ลงไปก่อนค่ะ ซึ่งเราได้ทำการใส่เนื้อหมูสไลด์นะคะ แล้วก็ลูกชิ้นลงไปแล้วค่ะ หลังจากนั้นก็จะใส่
ใส่ผักค่ะ ใส่
ใส่ผักค่ะ
หลังจากนั้นนะคะก็ใส่ไข่ค่ะ แล้วก็ปิดฝาแล้วให้ทุกอย่างเดือดค่ะ หลังจากนั้นพอทุกอย่างเริ่มเดือดนะคะ ก็ให้เริ่มใส่วุ้นเส้นค่ะ แล้วก็ใส่เต้าหู้ไข่ค่ะ ไม่ต้องไปคนมันนะคะ เพราะว่าจะทำให้มันเละค่ะ คนเบาๆก็ได้ค่ะ
หน้าตาซุกี้ที่เราทำเสร็จมาใหม่ๆค่ะ นี่นะคะซุกี้นะคะก็จะให้โปรตีนครบทั้งห้าหมู่เลยค่ะ มีทั้งคาร์โบไฮเดรตจากวุ้นเส้น โปรตีนจากเนื้อสัตว์แล้วก็วิตามินจากผักค่ะ ซึ่ง เป็นไปไม่ได้เลยนะคะเราจะใส่ผลไม้ลงไปในซุกี้ค่ะเพราะฉะนั้นเราก็จะทานคู่กับ ผลไม้นั่นเองค่ะ ซึ่งมันจะทำให้เราดีสุดดีต่อสุขภาพเลยนะคะ ซึ่งจะทำให้เราหนึ่งมื้อเนี่ยกินครบทั้งห้าหมู่ สำหรับวันนี้นะคะ พวกเราก็ขอจบการนำเสนอเพียงแค่นี้ค่ะขอบคุณค่ะ